สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้พี่น้องค่ะ ใส่น้ำย่านาง ผักบวบเห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง เอามาแกงข้างนอก ใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยแล้ว รสชาติก็อร่อยแล้ว นะคะ ล้อ ใส่ผักขาพาพี่พาน้องไปกินพี่น้อง นี่ค่ะ น่าอร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องพาพี่พาน้องกินข้าวคือเก่าพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูแจ่วบอง แกงฟักทองใส่ไก่ หรือว่าแกงบะอึนะคะ มาเด้อค่ะผักขาหอมๆ เหมือนกันคนละถ้วยกับจานร่อง
ร้อนร้อน
แจ่วบองตำใส่กับปุก น้ำจิตจำมาจากใส่ถ้วย แซ่บนัวนำกัน จังผู้ใด จากการจ้ะ
นะครับ อืม เริ่มลง เขาให้เขาตัวนี้
ไม่ทุบเป๊ะๆแกงพี่น้อง แก้วนี่ก็คุยกับจำ
ผักอิหยัง ขาติ
ผักชะอม มันกรอบดีเดียว บางว่าถ้ากินกับป่น อากาศเป็นครึมๆอะเมื่อวานนี่แดดอยู่ ยาโทรมาว่าฝนตกเบิดเมื่อ หนาวออกจากกองไฟบ่ได้ว่าเถอะ ทางอีสานบ้านเฮา มันสิเบิดหนาวแล้วพี่น้องคะ สิสิ้นเดือน อาทิตย์นี้ก็สิ้นเดือนกุมภา เข้าสู่ฤดูร้อน สงกรานต์เราก็ไถนาหด เห็นนะ สู้ชีวิตต่อไป อืม จำมันค่ะ มันค่ะ
อืม
ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้า ที่ยายหนิง ขายให้พี่ให้น้อง แหนม สบู่เววิกา หรือว่าสบู่ส้มจิ๋ว ก่อนน้อยกระทัดรัด ใส่ดีพี่น้องค่ะ แล้วก็น้อง สั่งมาเยายหนิงก็สิไปส่งของให้กินข้าวแล้วกัน ครีมหน้าขาว ชุดละสามร้อยห้าสิบ กลางวันกลางคืน สามร้อยห้าสิบ เซรั่มสามร้อยห้าสิบ กันแดดสามร้อยห้าสิบ สั่งสองชุดส่งฟรีพี่น้องค่ะ ชุดเดียวบวกค่าส่งนะคะ สบู่ก็บวกค่าส่งเหมือนกัน เดี๋ยวส่งเราสิบอกรายละเอียดเด้อน้อง มาจากบาท หมายเลขบัญชีกับส่งเขาในแชทบ่ยากพี่น้องค่ะ หมายเลขบัญชีถูก ชื่อธนาคารถูก โอนพร้อมเพย์ โอนเบอร์ธนาคารก็ได้ ทันสมัยชั่วโมง ง่ายๆ แม้กระทั่งคนที่อยู่ต่างประเทศ โอนในโทรศัพท์สบาย โทรเข้ามา เบอร์โทรใต้คลิปพี่น้องค่ะ ไม่เฟซกับแชทก็ได้ ใครที่เป็นเพื่อนนะคะ ใครบางท่านได้เป็นเพื่อนกับ เค โอ บี เว้นวรรค เค เค โอ บี กบกบภาษาอังกฤษพี่น้องคะ อยู่ได้คุยกันถามเขาถามเขา บ่แม่นว่าเสีย ซื้อของอย่างเดียว ไม่ซื้อก็คุยกันได้ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้อง อืม กับข้าวเจ้าแซ่บป่ะ
อืม เข้ากันน้ำลำ
อืม
อยากบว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 ก
หมูยายหนิงนี่เราสิตัก ข้าว ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียว ใส่ในจานพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็จะกินแบบนี้แหละ น้ำใส่ กินกับข้าวเจ้านี่เดียว แบบนี้ก็แซ่บคือกัน อืม อืม ผลิตกับปั้นน้อยกัน สิอื่นง่าย แซ่บพี่น้องค่ะ ของเขาของฝาก จากโคราช ของเขาค่ะแต่จะลองได้ซื้อให้ไหม ใส่มาแต่ปีใหม่คนละ แล้วก็ขอบคุณ
ยัดโดน
ของขวัญย้อนหลังเด้อค่ะ สำหรับเค้กวันเกิด บ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ในตู้เย็น เราซื้อมาให้
เลยว่ะ
เอา กินเด้อเจว่าซั่น ตั้งแต่วันที่สิบห้าพุ่นพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว เป็นอาทิตย์ละ มาเด้อพี่น้องจำแจ่วบอง ท้องใสดี เป็นคือแต่เก่า สมัยอายุท่านได้หลาย ใส่เป็นกำ ตำส้มป่นแจ่ว มะกอกนี่ก็ยำพวดพวด แม้แต่เม็ดมะขาม ขั่วปอกแล้วว่างเป็นกำ ยำได้เฟ้ย สวัสดีคำกันพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ เพราะว่าสิเป็นสบู่เป็นครีมเป็นแหนม เบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ